มีชุดอีกชุดหนึ่งครับที่นำเสนอที่น่าสนใจ สำหรับคนที่ไม่อยากจะเอาเบาะไปหุ้มให้มัน เสียของนะครับก็มีชุด อะไรเขาเรียกอะไรนะ ชุด นวมหุ้มเบาะ ตัวนี้ ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นะครับตัวนี้ ราคาก็ทั้งชุดไม่นี่ 1,300
ใช่แล้วแต่รุ่น
ทั้งชุดก็คือไอ้นี่ด้วยไหม ประมาณนี้ไหม
ใช่ใช่
นะครับนี่ใครอยากได้ก็เข้าไปทักในเพจเลยเขามีบอกราคากันหมดครับในเพจ แล้วก็มีตัวคอนโซลครอบคอนโซลกันแดดนะเวลาแดดร้อนๆอ่ะมันจะช่วยให้คอนโซลไม่งอก มีตรงพรมเท้าด้วยนะครับ มีทุกรุ่นเลย ก็ถือว่าสุดนะครับไปเราเดินลงไปข้างล่างทีนี้ ต่อจากคลิปนั้นก็เราจะเดินลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะไป ดู เพราะว่าวันนั้นมาไม่ได้มาตรงนี้ นะครับ คุณนินกับดินด่วนก็สนใจเอาไปใส่รถตัวเอง ได้ยังได้สักอย่างยังงบ10,000อ่ะ
ยัง
โอ้ ไป แล้วเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า ถ้าคุณมาแล้วคุณก็ไม่ต้องเกรงใจนะจอดรถ ได้เลยนี่คือช่องจอดรถของลูกค้า เข้ามาทางร้านก็ไม่ต้องไปถามว่าจะจอดรถตรงไหนถ้าเป็นรถกระบะเสียบเข้าไปได้เลยครับตรงนี้ แล้วก็ บางคนไม่รู้ว่าทางเข้าร้านอยู่ตรงไหน <laughs> คุณจอดรถปุ๊บคุณเดินตรงนี้นะ เมื่อกี้แต่คนนั้นมาปุ๊บไม่เห็นทางเข้าแกจะเดินไปนู่นอ่ะ นี่มันทางเข้าอยู่ตรงนี้ ถ้ามีคำว่าทางเข้าร้านก็ดีนะตรงนี้เนาะ บางคนอ่ะ ตะกี้อ่ะเขาลงรถแล้วเขาจะเดินไปทางนู้นอ่ะเขาไม่เห็นทางเข้าร้าน นี่ครับเดินมาก็จะ เห็น ทางเข้าเปิดเข้ามาก็จะ อลังการนะครับ นี่ ดาวล้านดวงเหมือนเดิม โซนนี้ก็จะเป็น นี่แหละ
ไอ้
เป็น ครับผม นั่นซื้ออะไรวะ
แม่น
ซื้ออย่าง
ซื้อ นี่ครับเขามายังเนี่ย ไอ้นี่ทำคลิปยูทูบอ่ะ
แมน
ฝากช่องนี้ได้
ฝากช่องสิช่องเอียงเฮ็ดช่องเอียงอยู่
โดนสุด
โดยบรรทุกมันบ่ จัดไปจัดไป ชัดกีตาร์ ไทยแลนด์
เดี๋ยวผมไปถ่ายอู่สร้างยศดูนะ
โอ้ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ทางยุทธอยู่แถวนี้ปะ
นี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่
ไปอู่ช่างยุทธก็จะไป เพราะว่าช่างยุทธบอกว่าถ้ามานี่ มาเยี่ยมผมหน่อยวันนั้นมาไม่เห็นช่างยุทธช่างยุทธไปเอาอะไร วันนี้ผมก็จะมาเลือกของอีกนะครับเพราะว่าวันนี้ได้คูปองอีก 10,000 มี ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพี่น้อง ที่ ติดตามทางร้านเพจทางเพจอะ PCY ประชาสัมพันธ์ข่าวดีสำหรับพี่น้องนะ สำหรับ FC เรา ได้ยินข่าวว่าเฮีย เขาจะทำสติกเกอร์ ให้กับทางช่อง ท๊อปแท๊ป 6ล้อไฮโซ แล้วก็ รถดั้มซิ่ง ดินด่วนนะครับ เฮียเขาจะทำช่อง ไม่ใช่ทำช่องเขาทำสติกเกอร์กับเสื้อ ก็คือเป็นเสื้อรถดั้มซิ่ง ดินด่วนแต่จะมี by PCY Auto Part ก็คือ รถดั้มซิ่ง ดินด่วนแล้วก็ PCY Auto Part นะครับแปะไปด้วยกัน เราก็จะได้เป็นทั้ง FC ดินด่วน อันนี้แจกนะ แล้วก็ได้เป็นทั้ง FC PCY นะครับได้ทั้งสองอย่าง นะครับผมเป็น ทั้งสองอย่างเลยเป็นโอ้โหได้แจกอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวดีตรงนี้มาบอกถ้าเฮียเขา เริ่มที่จะดำเนินการทำให้นะครับแต่ดูก่อน ต้องวางแผนกันดีๆเพราะว่า ทาง เฮียเขาก็เรียกพวกผมไปขึ้นไปคุยกันแล้วว่าจะทำกันยังไงดี เดี๋ยวจะปรึกษากับคุณเด๋อ PCY นะครับ PCY Auto Port วันนั้นผมมาแล้วผมไม่ได้อันเนี้ย <coughs> ผมมาแล้วผมไม่ได้ ผมไม่ได้ แต่ลมอยู่ไหนวะ ผมมาแล้วผมไม่ได้แต่ลม ผมก็เลยจะ นี่ ผมก็เลยจะ อยากได้แต่ลม ไปใส่ เฮ้ยไอ้นี่แต่ลมหลายเสียงตัวนี่แม่หลายสเต็ป ไฟกี่โวลต์วะเนี่ย สนใจแล้วนี่ แต่ลมหลายสเต็ปครับ เนี่ยอันเนี้ยอันเดียวจบเลย แต่ลม หลายเสียงนุ่น6เสียง ข้างบน มีทั้งมอเตอร์เป็นใช้เป็นมอเตอร์ของพวกรถตู้รถอะไรอะที่ผมใส่อยู่12 โวลต์นะตัวนี้390 บาทเอง อะไรมันจะไปถูกขนาดนั้นลูกแป๊ะ ผมเคยซื้อมีแต่700-800นะ
ก็ซื้อนี่ไปเป็นชุด
นี่แหละเขาว่าจะเอาสัก 3-4 ชุดอยู่ไปใส่รถเลือกเอาหน่อยตัวเอง เอาของเมกาด้วย
ก็อันนี้ไปชุดหนึ่งไหม
ก็เอาสีเดียวกัน
โอ้อันนี้อันละ100อันละ200 190
อันสีเดียวกันมันเป็นสีเดียวกันเอาสีเดียวกัน เดี๋ยวผมจะซื้อไปให้รถลูกค้า3 ชุดก็คือนวมพวงมาลัยสีน้ำเงิน ถุงหุ้มเกียร์สีน้ำเงิน แล้วก็ไอหัวเกียร์สีน้ำเงิน รถคันหนึ่งเขาสั่งสีน้ำเงินได้หมดเลย ครับแล้วก็จะเอา
อันนี้พวงมาลัย
กันชนหน้า ใส่ได้ทุกรุ่นครับ มีตั้งแต่หัว3ใบปัดหัวกว้าง หัวแคบไปถึงหัวการ์ตูนเล็กๆเลยครับ มีหมดเลย เดี๋ยวผมหาอันนี้ก่อนคลิปนี้ผมจะมาหากันชน หน้าของซีรีส์700แบบยื่น
ถ่ายรูปกับคอม
ไหน อ๋อเนี่ยโรบอคอป เดี๋ยวหานี่ให้ท่านสทก่อน กันชนหน้าของโลของ ซีรีส์700ครับแบบยื่น มีหรือเปล่าเนาะแบบยื่นของซีรีส์700อ่ะกันชนหน้า วันนั้นผมมาผมก็ไม่เจอนะ น่าจะไม่มีเพราะว่า ซีรีส์700มันแยกชิ้นอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไฟหน้านี่สวยแต่วะ ของรถอะไรเนี่ย ของรถอะไรทำไมสวยจังอันเนี้ยนะครับสวยสวยสวย สวยดี นี่ แม้ทำยังไงถึงจะได้เห็นซีรีส์700ของ ท่านสทวะ เอ๊ ไอ้กันชนหน้าของซีรีส์700เรามีไหม
ซีรีส์700มี
ซีรีส์700ที่เป็นยื่นอะที่เป็นยื่นอะ
มีไหม
ที่เขาไทยสไตล์
ไทยสไตล์
เราได้ทำไว้ไหม
ไม่ใช่อ๋อถอดไปแล้ว
เขาเอาไปแล้วเหรอ
ใช่ครับนั่นน่ะไอที่ว่างๆอยู่นั้นถอดไปแล้ว
อ๋อนะเขาว่างๆชั้นบนนะ มันประมาณเท่าไหร่ฮะ ประมาณเดี๋ยวดูราคาให้หน่อยเพราะว่า มีคนสั่งมา
อ๋อ
บอกว่าอยากได้กันชนซีรีส์700แบบยื่น เดี๋ยว
ที่อยู่ในคลิปครั้งที่แล้วเหรอ
เขาสั่งมาท่านสทนี่แหละที่ผมพามาซื้อรถอยู่สามชุกสุพรรณนี่แหละ
อืม
ก็เลยมาถามให้แก แกฝากมาถาม
แต่งรถให้แกแต่งรถให้แกหน่อยสิ <laughs> ถึงแกแต่งเอง
ของแกเดิมๆเลยยังไม่มีอะไรเลย
อ่า
เป็นสีหมดเลย น่าจะหาอะไรที่มันเป็นเงาๆไปให้แกหน่อยแกสั่งอันแรกก็คือ กันชนซีรีส์700เดี๋ยวดูก่อนว่าทั้งชุดทั้งเซ็ตตียื่นไทยสไตล์เนี่ยมันเท่าไหร่
อ๋อเป็นไทยสไตล์นะ
ครับไทยสไตล์ ยื่นด้วย
ดุดันนะไทยสไตล์
ครับใช่ใส่แล้วมีพลัง ผมจะบอกให้นะว่ามิชลินตัวเนี้ยถ้าจะเราไปซื้อเนี่ย หลักหมื่นไม่ได้นะนี่
ขนาดนี้ฮะ
โอ้ยวันนั้นเขียนเนี่ยไปซื้อมาเท่าไหร่35,000ยังไม่มีล้อนี้เลย อันนี้มาเป็นแท่นเลย ถ้ามาเป็นแท่นขนาดนี้น่าจะเกินหลักหมื่นเลย มิชลิน มันเป็นอะไรเดี๋ยวขอดูก่อน เป็น พลาสติกครับ ทั้งแท่นนี้รวมน่าจะหลายตังค์อยู่ครับมิชลินตัวนี้ ของตรงนี้หายไปเยอะนะ วันนั้นเอามาเรียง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 แล้วก็เก็บไปด้วย เนี่ยเก็บไปด้วยนะวันนั้นอ่ะ
อันไหนพี่
อันเนี้ยที่เราเอามาเรียงเอามาโชว์กันตรงเนี้ยแล้วเอาไปด้วยนะไม่มีเอากลับขึ้นมาเลยเนี่ยตรงนี้
หมดแล้วไหม
เขาเก็บไปแล้ว เขาสั่งซื้อไปแล้ว
ของหายากนะใช่ไหมที่พี่บอกอะ
ใช่ ใช่มันหายากจริง มันไม่มีปั๊มขายมันต้อง เอามือทำ เป็น handmade จะให้เจ๊แอมเลือกซื้อ ชุดนวมชุดอะไรก่อนครับวันนี้ นวมแล้วก็นวมพวงมาลัยถุงเกียร์นะครับพี่ๆเขาก็มา ซื้อหาซื้อไฟท้ายส่วนมากขายดีเป็นไฟเนาะ พวกชุดไฟ นะเห็นไหมเปิดไฟโชว์ครับเชย มาอีกแล้วโอ้โหคนเยอะจริงๆวันนี้มาทาน มาอีกแล้วครับ ลูกค้ามาซื้อของเยอะมากนะ วันนี้ผมก็มาสอดแนม ทำเป็นหลายคลิปหน่อยนะครับวันนี้ ไม่มีสาวๆให้มาสัมภาษณ์อีกเลย ให้เจมไปเป็นหน้าม้าได้ไหมเนี่ย สัมภาษณ์ว่ามาซื้ออะไรครับ มาซื้อสากไปตีหัวผัวจริงๆ พี่แกมาซื้อไฟท้ายครับ รถดั้มซิ่งดินด่วนต้องใส่เจอ FC แล้วมั้งนะ เจอ FC ครับ เจอครับผม <laughs> เราเป็น YouTube เราต้องซื้อของให้พี่เขา <laughs> พี่แกก็จะเลือกเอาแต่เอาแพงอะเนาะ นี่ลูกพี่ของพี่รุ่นนี้ใช่ไหม เนี่ยของพี่รุ่นนี้เลย นี่สิงห์ไฮเทค พี่เอานี้ไปใส่เลยเนี่ย ใช่ ครอบแคป เอาก็หมายถึงว่าชุดแต่งครอบแคป แผงถ้าได้ตัวนี้นะสวยเลย สวยเลยครับดินด่วนจะกล้าซื้อหรือเปล่า ผมว่าข้างเดียวเกินหมื่นอ่ะ เกินไหม เอานี้ไปใส่นี่แจ่มเลยน้องใหม่ชื่ออะไรตั้งชื่อยัง พี่แกมันเลือกซื้อของเลือกซื้อของ
พี่ใช้รุ่นไหน เยอะไม่กล้า210รุ่นนึงไง
เดี๋ยวจะมีของให้เสนอให้พี่พุทธนะซีรีส์500ตัวนี้
ไอ้รอยไฟอะเหรอ
นี่ ของหายาก
อ๋อใช่มันเป็นเฉพาะแก้มใช่ไหมแต่ไฟไม่มี
ผมไปถ่ายพวกช่างยุทธ
ได้ไหมครับ
พี่ท็อปแท็บไปถ่าย
ได้ของไหม
ได้แล้ว เอามาเข็มใส่ว่าได
อ๋อ
ผู้ใช้มันสิเป็นตัว36ไปแล้วมันตัวหน่อยอันนี้210
เขาจะไปใส่ของ210
แม่นอันนั้นมันเบาตัวนั้นมันบ่เบาอัน
เข้ม
ไอ้เต็มอย่าง
210
เข้มได้เข้มอะไรอยู่ดอก
คอช้างขาดคอช้าง แล้วก็กีตาร์
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปไหมโอ้บ่ได้พอดอก เบิ่งแต่อยู่ในคลิปไหม
อยู่ไสบ้านเขาอยู่ไส
ผมอยู่ว่าปีไหม
โอ้ก็อยู่บ้านเดียวกันตัวนี้
ผมอยู่บ้านเชียงโกก
ว่าปีปทุม
นี่ผมว่า
บ้านเสือโกก
แม่น
ผมก็ไปถ่ายตาม
โอ้ยทางบ้านบอกเสียยางทรัพย์สินเมียตัวนั้นทำเสียโกก
แม่น
ผมไปถ่ายบ่อยที่สุดแล้ว
คือมาเห็นงานอยู่ไกลแท้
น่าซีกัน
ผมมาแล่นรถ
นี่ไงแก ผมไปถ่าย โอ้มีคนไปถ่ายเรา
ชัดเห็นบ่ล่ะ เอ้ยแก้ว
เห็นรถไหมรถที่ท็อปแท็บเนี่ย
แล่นรถอยู่พี่
มาแลนดินเด้10 ล้อบ่
นี่แกช่างยุทธผมก็เข้าไปถ่าย
บ่ แล่นแล่นปูน ถูปูน
รถเขาเป็นรถ10 ล้อบ่
บ่หกล้อขึ้นเรียบ
6 ล้อพื้นเรียบได้เงินดีป่ะ มาหากินต่างบ้าน
กะ พอได้อยู่
เดือนละแสนกว่า
บ่ดอก
<laughs> รวมค่าน้ำมันบ่ทันหัก
เห็นเจอต่อ ช่างยุทธอะ
เดี๋ยวพี่ผมจะพาไปบุกอู่ช่างยุทธไม่ไกล
นี่เข้าไปบ่อย
มีที่เด็ดบ่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้มีคันหนึ่งจอดอยู่สีฟ้าผมไปถ่ายมาแล้วผมไปถ่ายคลิปมาแล้ว
กำลังสิแล้วบ่
แล้วจอดอยู่ห่างโดนมือแล้ว
เออจอดแล้ว
นี่ผมไปถ่าย คันนี้ S700
เออ โอ้ทีเด็ดเลยนะ โฟกัสดิเฮ้ย
ผม
เออ เฮ็ดเอฟเฟกต์เองบ่เนี่ย
เรียนโทรศัพท์นี่แหละ
โอ้มาถามหน่อยวะ
ของไอ้ใส่แอปหยัง
อันนี้มันมีแต่แอป
ไอ้ใส่แอป VN เลยของ iOS
ใส่เอฟเฟกต์คนบ่ค่อยเบิ่งว่ะ ใช่ไหมเพราะว่าบางทีเขาก็ว่ามันขัดอรรถรสเขา
บ่ บ่แม่นค่ะเอาเป็นหัวเออ
สังเกตเบิ่ง
แต่ว่าของพวกไอ้ก็จะเป็นไง
บ่เคยเห็นแล้วบัดนี้เขาวิจารณ์นะเพราะว่ามันว่าเฮ็ดดิบๆดีกว่าว่า
เออ มัน <laughs> เอาวางไอ้มาไทยอยู่นี่ ของกล่องของเขาเจ้าไทยให้บ่ที่ว่ามีตัดต่อเอฟเฟกต์นะแม่นบ่
แม่น เออ มื้อนี้บ่มีทีมงาน ไปไสบ่ ข้อไฟหน้า360
ก็รถประกอบอยู่แถวไหนแถวไอ้รอบแถวแถว
รถประกอบดิ
ไปฮะไปอะไรตรงนี้
อยู่
กับเสียนะครับ
ครับผม
แล้ว
รถประกอบกับแถว
ประมาณแถวไหนที่เจ้าไปเบิ่งหลายๆหม่องแต่ว่า
นี่แหละ
หม่องไหนมันเพราะเล่นนะ
ก็แถวนี่แหละปาจีนอุสุงวนศักดิ์
รู้สึกว่าทราบป่ะครับ
นี่แหละ ครับ
บ่ราคากับพอฟังบ่
งาม ทั้งก็เกินกันหลักหมื่นนะน้อยๆหนึ่งบ่หลายหรอก
พอเท่าไหร่ดิ
เกินกันบ่เกิน ก็น่าจะเกิน
ห้องกระบาลแล้วอยู่แถวนั้นอยู่ประมาณจักแสนไหน
รถประกอบเลยนะ
ครับ